ราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ปัญหางานคลี่คลาย ทำงานง่ายขึ้น คล่องตัวขึ้น ผู้ใหญ่และลูกน้องสนับสนุนดี เพื่อนร่วมงานพึ่งพาไม่ค่อยได้ โดดเด่นด้านการสื่อสาร งานราบรื่นจึงมีเวลาทำงานเสริม หาเงินเพิ่มได้เยอะ เงินรุ่งเรืองมาก มีโชคลาภด้านการเดินทาง สุขภาพแข็งแรงดี ด้านความรัก คนโสดสนิท มีคนเข้าหา เขาก็ดี แต่ยังไม่ถูกใจ เบื่อเบื่ออยากอยากเรื่องความรัก ยังไม่อยากพัฒนากับเขา แต่กักไว้ก่อน เผื่อไม่มีใคร คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ รักมามาหายหาย ไม่ได้ดั่งใจ เบื่อกับการไร้สถานะ แต่ก็ยังอยากคุยต่อ ดีกว่าไม่มีใครคุยเลย คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ขัดแย้งกันจุกจิกจนน่าเบื่อ แต่ก็ยังหวงแหนความสัมพันธ์ ยังไม่พร้อมโสด จึงไปต่อแบบเบื่อเบื่ออยากอยากค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำเดือนตุลาคม ปี 2568 กับสิ่งเด่นๆที่จะเกิดขึ้นค่ะ
ท่านใดที่ไม่ทราบลัคนา เพราะว่าคุณมีแต่วันเกิดแล้วก็เดือนเกิดเนี่ยคุณจะหาลัคนาไม่ได้ คุณก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้อิงจากลัคนา แต่ถ้าเกิดว่าคุณทราบทั้งลัคนาและราศีก็ขอให้ดูทั้งคลิปราศีแล้วก็คลิปดวงของที่อิงจากลัคนาด้วย เนื่องจากว่าคุณจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่อย่างไรก็ตามมันเป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถึงรายละเอียดจะครบถ้วนอย่างไรมันก็ไม่เฉพาะเจาะจงไม่เฉพาะตัวคุณนะคะ ถ้าต้องการดูดวงเฉพาะตัวคุณ แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู สามารถทักไลน์มาถามรายละเอียดค่าครูกันได้ ไลน์ ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ใต้คลิปค่ะ
เริ่มต้นที่ดวงการงานกันก่อนเลยนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของเนื้องาน ได้ไพ่ของอุปสรรคปัญหาที่กำลังคลี่คลายไป ดังนั้นการงานถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหาขรุขระนะคะ ทำงานแล้วไม่ค่อยดั่งใจ ไม่ค่อยได้ดั่งหวัง ติดติดขัดขัดด้านไหนก็ตามเนี่ย ตอนนี้ปัญหาจะคลี่คลายมาลายไปแล้ว แต่ใช้คำว่าค่อยๆคลี่คลายนะคะ ไม่ใช่ถึงกับว่าอยู่ดีๆปัญหาก็หมดไปเลย มันก็ค่อยๆถูกการแก้ไขไปทีละเปลาะ บางปัญหาเนี่ยคุณก็แก้ไขเอง บางปัญหาเนี่ยก็จะมีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือช่วยแก้ไขปัญหา หรือบางปัญหาที่มันแก้ไขไม่ได้จริงๆ มันอาจจะเป็นเกี่ยวกับระบบขององค์กร หรือว่ามันเป็นจุดที่มันเกินอำนาจหน้าที่ของคุณที่จะไปควบคุม control แต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้คุณทำงานง่ายขึ้น มันมีตัวช่วยอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณทำงานง่ายขึ้น หรือว่าคุณหาวิธีและรู้แล้วว่าจะอยู่กับปัญหาเหล่านั้นอย่างไร ก็เลยทำให้ทำงานได้อย่างสบายอกสบายใจมากขึ้น แถมในช่วงเดือนนี้เนี่ยเจ้านายนะคะผู้ใหญ่หรือว่าลูกค้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสนับสนุนคุณดี คุยกันรู้เรื่องมีการ communicate กันอยู่เสมอๆแล้วตัวคุณเองก็เด่นด้านการสื่อสารด้วย คือไพ่ประจำตัวของคุณที่เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงิน ซึ่งเดี๋ยวจะเปิดอีกเซตหนึ่งนะคะ เป็นไพ่ที่ดีในเรื่องของการสื่อสารประสานงานกับผู้คนรอบข้าง ดังนั้นกับเจ้านายเนี่ยได้ไพ่2ไม้เท้าส่วนตัวคุณเองได้ไพ่3ไม้เท้านะคะ ดังนั้นคุณกับเจ้านายของคุณหรือว่ากับผู้ใหญ่ลูกค้าของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะคุยกันรู้เรื่อง เข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน พอเจ้านายหรือว่าลูกค้าเนี่ยเขา สื่อสารกับคุณได้เข้าใจการทำงานมันก็ง่าย มีปัญหาอะไรบอกเขาเขาก็เข้าใจ แล้วก็ปัญหาก็กำลังจะคลี่คลายไปหมดแล้วด้วย จึงถือว่าเป็นช่วงเดือนที่ราบรื่นดี อย่างไรก็ตามในเรื่องของเพื่อนร่วมงานเนี่ยไพ่ใบนี้5เหรียญเนี่ยมันแปลว่ามีก็เหมือนไม่มี ดังนั้นเนี่ยเพื่อนร่วมงานเนี่ยพึ่งพาอาศัยไม่ค่อยได้ แต่ถามว่าคุณมีปัญหาอะไรกับใครขัดแย้งอะไรกับใครไหมก็ไม่หรอก โดยเฉพาะการที่ไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่ของคนที่ communicate เก่งสื่อสารเก่ง ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ใครเขาอยากจะมาขัดแย้งกับคุณเนี่ยคุณก็มี skill มีศิลปะในการใช้คำพูดที่จะสื่อสารกับเขาทำให้เขาเนี่ยหาเรื่องที่จะมาทะเลาะเบาะแว้งกับคุณไม่ได้หรอก เพราะว่าคุณรู้จักพูดนะถ้าเกิดว่าเขาแรงมาคุณก็อ่อนใส่นะแต่ถ้าเกิดว่าเขาพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยคุณก็อาจจะพูดจาให้มันเข้มแข็งหน่อยทำให้เขาเนี่ยได้สติขึ้นมาว่าเขาพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะการที่คุณมี skill ในเรื่องของ การสื่อสารเนี่ยมันก็เลยทำให้คุณไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครในช่วงเดือนนี้แต่ด้วยความที่ไพ่ในตำแหน่งเพื่อนร่วมงานได้ไพ่ไปเนี่ยก็แปลว่าถึงแม้คุณจะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครแต่ว่าการทำงานบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเพื่อนร่วมงานก็ช่วยเหลือคุณไม่ค่อยได้แต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่อยากจะช่วยหรือว่าไม่ได้แปลว่าเขาจะมาขัดแย้งกับคุณนะอาจจะเป็นที่ปัญหาที่ตัวเขาเองก็ได้นะอย่างเช่นเขาอาจจะเจ็บป่วยเขาอาจจะมี พันธะมีภาระในชีวิตด้านอื่นๆที่ทำให้เขามาทำงานได้ไม่ครบวันนะคะหรือว่ามาทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะเป็นตัวถ่วงคุณหน่อยนึงทำให้บางทีเราต้องทำงานต่อจากเพื่อนร่วมงานอะแล้วเขาก็ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพหรือทำงานล่าช้าอย่างเงี้ยแล้วเราก็ยังไม่สามารถที่จะไปกระตุ้นอะไรเขาได้นะคะก็อาจจะช้าตรงนี้หน่อยนึงแต่คิดว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยปัญหาหลายๆอย่างมันก็คลี่คลายไปแล้วค่ะ ส่วนทางด้านลูกน้องใครก็ตามที่มีลูกน้องอันนี้ดีนะไพ่ลูกน้องก็ถือว่าเป็นไพ่ของการพัฒนาตัวเองเป็นไพ่ของคนที่มี passion ในการทำงานดังนั้นไม่ได้ว่าทำงานแบบเช้าชามเย็นชามนะคะลูกน้องก็ค่อนข้างขยันขันแข็งทีเดียวแล้วก็มีการริเริ่มโปรเจกต์โครงงานอะไรใหม่ๆเนี่ยเวลาที่คุณหยิบยื่นโปรเจกต์โครงงานใหม่ๆให้ลูกน้องทำเนี่ยเขาก็มีความตื่นเต้นมีความกระตือรือร้นที่อยากจะทำนะลูกน้องก็ดูว่าเก่งขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ มาต่อกันที่ดวงการเงินนะคะไพ่การเงินสวยมากๆโดดเด่นที่สุดการเงินรุ่งเรืองมากไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของรายรับได้ไพ่10เหรียญเลย10เต็ม10เลยดังนั้นการเงินเข้ามาหลายทิศทางไม่ว่าจะเป็นจากงานหลักหรือว่าจากงานเสริมหรือจากการลงทุนสมมติว่าคุณเคยลงทุนแล้วมันเคยจมทุนมาก่อนเดือนนี้ก็ถอนทุนคืนได้หมดหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณเคยให้ใครหยิบยืมเงินนะคะแล้วเขาหนีหายเดือนนี้เขาก็จะกลับมา แล้วก็ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการได้รับความยุติธรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วย ดังนั้นถ้าเคยว่าโดนหลอกโดนโกงอะไรไปเนี่ยเดือนนี้ก็จะได้คืนมาหมดนะคะ ถือว่ารุ่งเรืองดีมาก ในตำแหน่งของรายจ่ายก็ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลเป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่ The Sun The Sun เนี่ยก็แปลว่ามีความสว่างไสวดังนั้นแปลว่าคุณมีเงินเก็บ มีโอกาสทีเดียวที่จะปลดหนี้ได้ชีวิตมันจากที่มันเคยมืดมนในเรื่องของการเงินนะคะ มีหนี้มีสินมีความกังวลใจตอนนี้ปลดได้หมดแล้วไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลแล้วนะคะ มีเงินก้อนมีเงินถุงเงินถังในการที่จะไปปลดหนี้ไม่เป็นหนี้นะคะ แล้วก็มีเงินเก็บดีๆด้วยค่ะ ส่วนในตำแหน่งของโชคลาภไพ่ใบนี้นะคะ Chariot เนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรในเรื่องของการถูกหวยรวยเบอร์นะ แต่พอมาอ่านไพ่ใบนี้ผสมกันกับไพ่จบไพ่สรุปไพ่ประจำตัวของคุณ มันโดดเด่นในเรื่องของการเดินทาง ดังนั้นมันอาจจะพอมีโชคลาภบ้างนะคะ ที่เกี่ยวกับการเดินทาง อย่างเช่นอาจจะที่บริษัทนะคะที่ทำงานอาจจะส่งคุณไปทำงานที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้เดินทางไกลนะแล้วก็เป็นทริปดีๆ ที่คุณไปทำงานแล้วเนี่ยคุณก็ยังมีโอกาสที่จะมีเวลาท่องเที่ยวเหลือๆด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรืออาจจะได้โชคลาภมาจากการเดินทางก็ได้ อย่างเช่นเดินทางไกลนะแล้วไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในที่ไกลๆก็อาจจะได้โชคลาภมาค่ะ แล้วก็อย่างที่เกริ่นมาตลอดนะคะไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่ประจำตัวของคุณ คือไพ่สามไม้เท้าไพ่ของคนที่โดดเด่นในเรื่องของการ communicate รู้จักพูด ดังนั้นไม่มีปัญหาอะไรกับใครอยู่แล้ว ใครที่พร้อมที่จะเข้ามาหาเรื่องคุณ พร้อมที่จะเข้ามา fight กับคุณปะฉะดะกับคุณอ่ะคุณก็จะมีศิลปะในการใช้คำพูดในการที่จะทำให้เขาเนี่ยไม่อยากจะมีเรื่องมีปัญหาอะไรกับคุณหรอกเพราะคุณอัธยาศัยดี คุณรู้จักพูดพูดดีเป็นศรีแก่ตัวอันนี้ดีมากๆนะคะ ปากพารวยด้วยนะไพ่ใบนี้นะมี skill ในเรื่องของการสื่อสารทำงานอะไรที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดเนี่ยจะดีโดดเด่นมากนะคะ เป็นพวกแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์นะคะไลฟ์สดขายของนี่ทำไปเลย ยิ่งขยันยิ่งรวยยิ่งขายได้เยอะเงินทองนี่เข้ามาแบบว่ามากมายก่ายกองเลยนะคะ อันนี้ดีมากๆเป็นไพ่การเงินที่สวยที่สุดเลยนะแล้วก็ไพ่ใบนี้ในเรื่องของการเดินทางก็โดดเด่นด้วยนะมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปนู่นไปนี่มานั่นบ่อยๆ มีเกณฑ์ที่จะไปงานเฉลิมฉลองงาน networking งานเหล่านี้เนี่ยเป็น connection ดีๆที่ทำให้คุณสร้างเงินสร้างรายได้ทั้งสิ้นเลยนะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพไพ่ใบนี้สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ
ก่อนจะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะ เริ่มต้นที่ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของคนโสดสนิทก่อน ได้ไพ่สี่ถ้วย สี่ถ้วยเนี่ยแปลว่ามีคนหยิบยื่นความรักมาให้ มีคนเข้าหา แต่ว่าคุณดันนั่งกอดอกไว้แบบนี้นะคะ ไม่มองไปมองไอ้สามถ้วยนะคะ ที่ไม่ได้มีใครหยิบยื่นมาให้ นั่นแปลว่าคุณอาจจะชอบใครบางคนแต่เขาไม่ได้ชอบตอบ แต่คนที่ชอบคุณน่ะมี คนที่เข้าหาคุณน่ะมี แต่คุณก็ไม่ได้ชอบเขาเหมือนกัน หรือบางทีคุณอาจจะไม่ได้ชอบใครบางคนก็ได้ แต่ว่าคุณมีสเปคของคุณเอาไว้นะ แล้วก็คนที่เข้าหาคุณมันดันไม่ได้ตรงสเปคนั้น คุณก็เลยยังนั่งกอดอกเอาไว้แบบนี้ คือมันยังไม่ได้ถูกใจ แต่พอมาเจอไพ่จบไพ่สรุปไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความหวงแหน เป็นไพ่ของการกักกักเอาไว้ตามลักษณะหน้าไพ่เลยสี่เหรียญนะคะ คือคนคนนี้เนี่ยเอาเหรียญเทินหัว แล้วก็กอดเอาไว้แล้วก็เหยียบเอาไว้ นั่นแปลว่ามันมีความกัก เพราะฉะนั้นสำหรับไพ่ในเซตนี้มองว่าคนโสดสนิทนะคะ ชาวมิถุนมีโอกาสสูงทีเดียวที่เดือนนี้ ถึงแม้ว่าคนที่เข้าหาคุณเนี่ยจะยังไม่ได้ถูกใจ แต่จริงๆแล้วเขาน่าจะโปรไฟล์ดีพอสมควรเลยแหละ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่ายังไม่ได้อยากจะพัฒนากับเขาหรอกนะ แต่ว่ากักเอาไว้ก่อนดีกว่า เผื่อเหลือเผื่อขาด เผื่อไม่มีใครอย่างน้อยก็มีคนนี้ ที่เขาก็โปรไฟล์ดี ไม่ได้ดูว่าน่าเกลียดจนเกินไป เพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้โดนใจเท่านั้นเอง ตรงนี้คุณก็ต้องระมัดระวัง ถ้าเกิดว่าคุณกักกักเอาไว้ แล้วไปทำให้เขาเสียเวลา ไปทำให้เขาคาดหวังนะคะ บางทีมันจะเป็นเศษของกรรมนะ ต้องระมัดระวัง แต่ถ้าเกิดว่าคุณก็บอกเขาไปตรงๆว่าเราคบเป็นเพื่อนก็คุยได้ แต่ว่า อย่ามาคาดหวังนะ คุณไม่มีอะไรให้หวังนะคะ ต่อไปจะพัฒนาหรือไม่คุณไม่รู้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเขามาคาดหวังเนี่ย คือคุณบอกไว้ก่อนเลย ว่ามันอาจจะไม่พัฒนาก็ได้ บอกให้เขารู้ตัวไว้ก่อน แล้วถ้าเกิดว่าเขาก็ยังอยากคุยกับเรา ยังอยากพยายามกับเราต่อ อันนี้เราไม่ผิดแล้ว ไม่เป็นกรรมแล้วนะคะ เพราะเราบอกไว้ก่อนแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราคุยกับเขาโดยที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันมีความหวังนะ แต่จริงๆแล้วเราไม่เอาเราไม่ชอบหรอก เก็บเอาไว้คุยเล่นเฉยๆนะ ตรงเนี้ยไม่ดี อันนี้ต้องระมัดระวังเตือนไว้ค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ ได้ไพ่ลักกระปิดลักกระเปิดนะคะ ไพ่สี่ดาบเนี่ยมันเป็นเรื่องของการมามาหายหาย สี่ดาบเนี่ยเหมือนกับเส้นประนะคะ ที่มาแล้วก็หายไปมาแล้วก็หายไป ไม่ได้เป็นเส้นตรงสม่ำเสมอตลอดตลอดนะคะ นั่นแปลว่าความสัมพันธ์เนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวก็คุยกัน เดี๋ยวก็หายไปนะคะ เอาแน่เอานอนอะไรไม่ค่อยได้ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นไพ่ของการหยุดพักเว้นวรรคด้วยนะ แต่ว่าพอไพ่จบไพ่สุดเป็นไพ่ไปเนี่ยมันจริงๆมันก็ยังหวงแหนกันอยู่ ดังนั้นจึงไม่ได้มองว่าจะมีการเว้นวรรคหรือพักการคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวอะไรหรอก อาจจะไม่ได้แบบว่าถึงขั้นว่าคุยกันว่าเราลองหยุดคุยกันสักพักนึงเพื่อที่จะไปดูซิว่ามันจะมีคนอื่นที่ดีกว่าไหมเพื่อที่จะไปดูใจตัวเองสำรวจใจตัวเองทบทวนว่ายังต้องการกันไหมคงไม่ถึงขั้นนั้นนะแต่อาจจะออกแนวหายก็หายไปนะไม่ได้บอกอะไรเป็นกิจจลักษณะว่าจะหายไปนะว่าจะหยุดคุยนะแต่เดี๋ยวก็กลับมาใหม่ซึ่งก็เป็นไปได้ทั้งสองทางนะไม่ว่าจะเป็นคุณทำหรือว่าเขาทำแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยยังต้องคุยกันเพราะว่ามันยังมีไพ่ของการที่ยังหวงแหนเอาไว้เก็บกักเอาไว้กักเอาไว้ก่อนนะยังไม่ได้อยากจะคุยหรอกแต่บางทีคุยคุยก็เบื่อมันไม่มีสถานะมันหาจุดที่มันจะพัฒนาไม่ได้นะก็เลยคุยคุยหายหายแต่ก็อย่างน้อยก็ยังดีกว่าไม่มีใครคุยเลยนะคะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะได้ไพ่3ดาบนะ3ดาบคือความขัดแย้งจุกจิกจุกจิกนะคะเป็นปัญหาน่าเบื่อหน่ายนะแล้วก็พอมาอ่านกับไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่ของความหวงแหนนั่นแปลว่าถึงแม้ว่าจะเบื่อหน่ายกันอย่างไรแต่ก็ยังหวงแหนกันอยู่หวงแหนความสัมพันธ์นี้แต่จริงๆบางทีก็ไม่แน่นะคะ อาจจะไม่ได้หวงแหนกันก็ได้นะ แต่หวงแหนความสัมพันธ์ ก็คือเราอาจจะอยู่ในจุดที่มันทำอะไรร่วมกันนะ สร้างเงินสร้างรายได้ร่วมกัน ทำธุรกิจร่วมกัน เลี้ยงลูกร่วมกัน เราก็เลยยังอยากที่จะเก็บตรงนั้นไว้ ยังไม่ได้อยากเปลี่ยนแปลง ยังไม่ได้พร้อมเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเราหรือเขา อาจจะไม่ได้ห่วงเขาก็ได้ แต่ห่วงความสัมพันธ์ ห่วงอะไรบางอย่างที่ทำร่วมกัน ก็เลยยังต้องไปต่อนะ หรือจริงๆก็อาจจะหวงแหนกันนั่นแหละและกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันมีเรื่องขัดแย้งกันเยอะ คุยกันได้ 2-3 คำก็ทะเลาะกัน มันเลยเบื่อหน่ายนะ แต่ว่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะ อยู่กันเพราะว่ามันมีผลประโยชน์อะไรร่วมกัน หรืออยู่กันเพราะว่าจริงๆยังหวงแหนกันอยู่จริงๆเนี่ยนะ แต่ว่ามันยังต้องไปกันต่อ ยังไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พร้อมที่จะโสด ก็เลยไปกันต่อแบบเบื่อๆอยากๆแบบนี้ล่ะค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายขายอยู่ในเว็บ Meb eBook ค่ะ สนใจเข้าไปหาซื้อกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่ชอบการฟังนิยายเสียงนะคะ เกดมีช่องนิยายเสียงอ่านให้ฟังด้วยเป็นนิยายของเกดเองค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนเป็นช่องใน YouTube นะคะ สามารถเข้าไปฟังนิยายกันได้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ